น้องบินไปเลยนี่นะครับผมถ้าเกิดเรา มีคนขี่ทาเจเบล่าให้มันก็จะสบายอย่างนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรสะดวกสะดวกสบายเฮ้ยน้องไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่โดดไปฝั่งนั้นเลยโอ้
Sugar, there's a reason why we lose.
เฮ้ยสำหรับน้องๆที่เข้าเกมไม่ได้นะครับผมก็ได้มีบางส่วนนะทักมาพี่ผมเข้าเกมไม่ได้อะไม่รู้มันเป็นอะไรให้น้องๆมาที่ตรงนี้นิดหนึ่งครับมาตรงนี้ fighter หรือมันเขียนว่าหาอะไรก็ไม่รู้ให้ปรับตามนี้เลยหลังจากปรับเสร็จแล้วก็ไปเจอกันในเกมครับผมไป สวัสดีครับเรากลับมาอยู่กับผมในเกม Ark Survival ในโหมดออนไลน์ของเซิร์ฟไดโนซิรินวู้ฮู้อันนี้ผมก็ได้ปูพื้นก่อร่างสร้างฐานไปเล็กน้อยแล้วนะซึ่งขนาดสร้างไปเรียกได้ว่าเยอะเอาการนะแต่ของเรานี่ก็ยังไม่ Oh my god โอ้กูลืมทำตู้เย็นไปได้ยังไงเนี่ยพิษแมงกะพรุนเหลือไอจาก 5,000 เหลือแค่304ไม่นะ โอ้ my god แต่ไม่เป็นไรครับน้องที่เล่นกับผมนะน้องเทนนะผมอ่านชื่อน้องผิดนะไปเรียกเขาน้องแทนนะน้องเทนนะครับผมบอกว่ามันมีตู้ปันสุกนะอยู่กลางแมปเราสามารถไปรับได้เรื่อยๆเลยฮะได้ไข่มุกดำแล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราจะไปจับอีนกยักษ์เควสเซลนะมันอ่านว่าเควสเซลหรือควีนเซลวะมึงมองหน้ากูทำไมอาเจนที่แรกก็จะถือว่าเป็น EP พิเศษนะแต่ผมคิดว่าผมจะเริ่มทำเป็น EP 1ด้วยแล้วก็อยากให้น้องๆเนี่ยมาเล่นด้วยกันเซิร์ฟไทยทุกวันนี้ก็มีคนเปิดไม่เยอะนะคุณผู้ชม คือก็อาจจะมีเยอะแหละแต่ว่าเราก็แนะนำในเซิร์ฟที่มันแบบคนไทยเล่นด้วยกันสังคมดีๆไงแต่ผมไม่ได้หมายความว่าเซิร์ฟอื่นมันไม่ดีนะอันนี้คือผมมาเล่นแล้วผมก็รีวิวให้ดูนะครับผมจากไอประสบการณ์จริงนะดีก็ว่าดีครับไม่ดีผมก็ว่าดีนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวระหว่างรอน้องเทรนมานะคุณผู้ชมผมจะพาคุณผู้ชมแวะไปดูบ้านตรงนี้นะเห็นไหมเห็นไหมเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วสัญญาณเริ่มมาแล้ว ฮันแน่แอบลงถ้ำมันรู้ได้ยังไงอ่ะ เอ็งรู้ได้ยังไงว่าน้องเทรนกูเริ่มกลัวมึงแล้วนะน้อง <laughs> แล้วดูกีก้านะครับผมกีก้าแบบเต็มพึบรับพึบรับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะ แมมมอสเชีย โอ้โห โอ้ my god น้องเอ็งทำให้พี่ดูแย่นะเอ็งรู้ตัวไหม โอ้โห ชื่อน้องพินกี้นะแม่ ดูครับคุณผู้ชมครับดูนะ ดูความอลังการของเขาครับผม น้องเขานี่มันทำให้แบบ เราดูต่างระดับเลยนะ <laughs> ดีครับน้องอะไรเนี่ยไอเทมโอเคให้พี่เปิดเหรอ
Oh my god! Wow!
ไหนดูสิโอ้ โอ้ what the fuck น้องเทนนี่มันอะไรกันอะโอ้ น้องคือผู้เบิกทางน้องคือผู้นำแสงสว่างของโลกใบนี้เอ็งเป็นแอดมิน2ปะเนี่ย เฮ้ยน้องน้องน้องพอแล้วพอแล้วพอแล้วให้เยอะไปเดี๋ยวพี่ต่อยนะไปกันเลยน้อง เดี๋ยวเราไปจับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านน้องเขาก่อนนะ คือที่ผมอยากให้ไปดูไม่ใช่เลยนะครับ เพราะว่าน้องเขานี่เพิ่งเล่นมาได้แค่ กี่วันวะ2 อาทิตย์เองนะ ก็คือมีของโหดเลยปะเดี๋ยวเราไปกันเลยน้อง ไป let's go โอ้โห เฮ้ย นี่เหรอบ้านน้องเขา โอ้ my god น้อง2 อาทิตย์เองสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอวะ จริงจังปะเนี่ย โอ้เช็ดเช็ดเช็ดกีก้า2ตัว T-Rex Spino แล้วก็มีกริฟฟินนะ แบบเยอะมาก มีลูกกริฟฟินที่น้องเขาเลี้ยงไว้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวลงก่อนเลย ไข่นี่ไข่มันยั่วยวนอยากให้เราจะไปเก็บจริง ๆ เลยแต่ไม่ได้นะครับ ถึงแม้ว่าน้องเขาจะให้เราเก็บนะ แต่ผมก็จะไม่ทำผิดกฎเซิร์ฟนะ เพราะห้ามขโมยไข่นะ แต่ถ้าน้องเขารู้มันถือว่าเป็นการขโมยไข่ไหมโอเค เหมือนน้องเขาจะเรียกเรามาตรงนี้นะ เย็ดเค โอ้โหมีลิฟต์ด้วยว่ะ เฮ้ย เอาว่ะ โอ้ my god น้อง พี่เปลี่ยนใจละ พี่อยู่ด้วยแล้วกัน <laughs> โอ้โห ไม่รู้ว่ากี่ปีกี่ชาตินะ เราถึงจะสร้างได้แบบน้องเขานะ นี่แม่งสุดยอดไปเลยอ่ะ โอเค เหมือนน้องเขาจะพาเราไปดูข้างในนะ นอนแน่ เป็นสัตว์เลี้ยงของน้องเขานะ โอ้โห น่ารักเชียว โอ้ นี่ก็คือ artifact นะครับผมที่น้องเขานี่ล่ามาได้นะ เอ้ย อันนี้อะไรวะ artifact pestle เหรอ มันเป็น artifact ของอะไรอ่ะ อ๋อ dungeon ที่พิชิตบอสกบใช่ปะเฮ้ย น้องน้องหายไปไหนแล้ว นี่ก็คือคนที่เล่นมา2 อาทิตย์นะคุณผู้ชม ประมาณ2เกือบ3 อาทิตย์นะ โอ้โห อ๋อ มีดันกิฟฟินเนี่ยนะ แม่น้องเขาเลี้ยงลูกกิฟฟินอะชื่ออะไรตัวนี้เบบี้เบบี้วิเซอร์อ๋อ เป็นลูกของกิฟฟินมันตั้งชื่อไม่ได้นะคุณผู้ชม มีเป็นสิบสิบสกุลชื่อเลยนะ ก็คือตั้งชื่อไม่ได้ แล้วก็คือการที่จะผสมพันธุ์กิฟฟี่ได้เอยกิฟฟินได้ต้องมีชื่อตัวหลังนะครับผมให้มันเหมือนกันนะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอยู่นิ่งๆน้องอยู่นิ่งๆ <laughs> ขึ้นไม่ได้ว่ะเออเอออยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเทใจไปละน้องพี่ลงมานี่แล้ว น้องพี่ลงมานี่แล้ว น้องเขาไม่ให้เราไปด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ น้องเขาบอกว่าพี่มันกระจอกเกินไปนะ พี่ไม่ต้องมาหรอกพี่ ใช่สิเรามันผู้เล่นใหม่ เรามันเพิ่งเข้ามาเล่นอะเรามันไม่สมควร มันไม่คู่ควรกับการที่จะมาเล่นกับใครเขานะครับผมแอบเปิดตู้เซฟได้ไหมเนี่ยมันเปิดได้ไหมเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่นพี่ไม่ได้จะทำอะไรนะ การที่เรามาเล่นในโหมดของเซิร์ฟออนไลน์นะมันเปิดประสบการณ์เปิดหูเปิดตาให้เราเยอะมากเลยนะคุณผู้ชม ในหลายๆสิ่งหลาย ๆ อย่างในเซิร์ฟในโหมดของออฟไลน์นะ ซึ่งผมก็เล่นของผมไปแหละ ซึ่งพอได้มาเล่นในโหมดของเซิร์ฟออนไลน์รู้ได้เลยว่า เราเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรอีกหลายสิ่งหลายอย่างเลย แล้วก็ขาดหลายอย่างไปเยอะเลยนะที่ยังไม่ได้ทำก็จริงผมคิดว่าจะไปจับนกยักษ์ควีนเซลนะคุณผู้ชมแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้เลยว่านกยักษ์ควีนเซลมันเกิดตรงไหนวะนะผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะไปจับนะ อันนี้ก็เลยมาหา ยาคูณ10ในถ้ำลาวาก่อนนะครับ ก็คือถ้าเกิดฟุกๆก็อาจจะได้เลยนะ ทีแรกก็กะว่าจะลงถ้ำ hunter นะครับผมแต่ว่าถ้ำ hunter มันแบบสิวๆอะเดินเข้าไปวิ่งเข้าไปเฉยๆไปเก็บก็ได้แล้วนะ ตอนนี้ผมจับเสร็จก็คือจับเลเวลน้อยๆนะ เฮ้ย นี่ไงควิเซล oh my god น้อง เฮ้ยคุณผู้ชม เราเจอน้องเควสเซลแล้ว <laughs> เฮ้ยน้องน้องเอาแม่งเลยวะเอาแม่งเลยวะ เอาเลยบอเอาเลยบอ เราจะวางเตียงไว้ดีไหมวะ ผมมั่นใจในฝีมือผมพอสมควรครับ ว่าเราจะไม่ตายนะ แต่ผมเก็บไฟเบอร์วางเตียงไว้หน่อยก็ได้ แอดเขาไม่ให้วางเตียงไว้ที่เก็บ artifact นะครับน้องๆ แต่เราสามารถวางไว้หน้าถ้ำได้นะ
Okay.
ซึ่งหลาย ๆ ครั้งที่พี่บอกว่าเซิร์ฟนี้มันดีคือมันดีนะ ไม่ใช่ว่าพี่ไม่เคยเล่นเซิร์ฟออนไลน์นะครับ พี่เคยเล่นนะ แต่ว่า เอ้ยหวัดดีนาย เออ นายคือใครอะสนใจมาลงถ้ำด้วยกันไหม เราไปลงถ้ำด้วยกันไหม เราไปตายด้วยกันไหม คุณผู้ชมผมลืมเอาหมวกไฟมาว่ะ เดี๋ยวผมจะ ไอ้นี่นะ ผมจะไปปรับคลิปให้มันสว่างขึ้นนะ oh my god น้อง ชิบหายมี water ไหม water water พี่หิวน้ำมากเลยว่ะ เฮ้ยน้องเขาเหมือนจะตั้งใจสู้อยู่นะ แต่น้องเขาหารู้ไหมว่าผมกำลังจะตายนะเอ้ยไปเลยน้อง พี่ช่วย พี่เป็นสาย carry ว่ะ เอง fighter ไปเลยนะ พี่จะยิงด้านหลัง เองสู้ไปเลย เองสู้ไปเลย กูอย่ามาตีกูไอพวกค้างคาวน่าเกลียด ผมบอกเลยว่าโคตรพ่อโคตรแม่ lag นะ ตอนนี้ผมอาจจะตัดเป็นช่วงๆนะคุณผู้ชม lag มาก lag มาก lag จริงๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ฆ่าเอง ไว้ใจพี่ เดี๋ยวพี่ช่วยเอง ไว้ใจพี่ เดี๋ยวพี่ช่วยเอง เดี๋ยวพี่ช่วยเองเอ้ยเอ้ยเอ้ามันตายแล้วนี่หว่าคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ผมต้องขออภัยคุณผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะ แม่ง lag ชิบหายเลยว่ะ ขนาดแค่ผมเล่นเฉยๆนะ พี่ มึงโดดให้ผ่านนะพี่ เฮ้ย เอ็งเป็นอะไร น้อง ไม่เป็นไร พี่จะปกป้องเองเอง เกิดอะไรขึ้น แอดมิน <laughs> น้องผมไม่รู้เป็นอะไรอ่ะ ใครก็ได้ช่วยน้องผมที น้องพี่ไม่มีเองพี่อยู่ไม่ได้ว่ะ พี่จะตายเพราะพี่หิวน้ำตายนะ ไม่เป็นไร เฮ้ย น้องกลับมาแล้ว น้องเองลองใจพี่ใช่ไหม เห็นไหมพี่บอกแล้วว่า ถึงพี่จะไม่มีประโยชน์ แต่พี่ก็ใจถึงพึ่งได้นะ ถึงเราต้องโดดให้ผ่านนะครับไอ้ตรงหินนี่ แต่ตัวผมค่อนข้างที่จะหนักนะ แล้วก็มันค่อนข้างที่จะแหลกด้วยโอ้ยไอ้เหี้ย
What?
เฮ้ยชิบหายกูเกือบตาย เออ my god กูจะขึ้นไปยังไงเนี่ย น้องเอาทีจ้าไปล่ามารับพี่หน่อย <laughs> ชิบหายแล้ว เอาอย่างงี้วะเฮ้ยน้องไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่โดดไปฝั่งนั้นเลยโอ้ย อ้าย อุ้ยเฮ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 ้ยตายไหมวะ ตายไหมวะ กูตายไหมวะ โอ้ my god น้องบอกชิบหาย เอ้ยพี่ มึงนี่ป่วนได้ใจจริงๆ อีขาขาวอย่ามาตีกู กูจะตายหาแล้ว น้อง มันมีทางขึ้นไหมวะ หรือว่าทางขึ้นทางเดียวคือตายวะ ไม่เป็นไรครับคุณผู้ชม ผมขอใช้ความสามารถที่ผมเล่นมานับ10 20 ปี กระโดดฮึบเฮ้ย กูรอด
มึงยังไม่ตาย เหลือเชื่อจริงๆ
เฮ้ย รอดได้ไงวะ โดดไป ไม่เป็นไรเราโดดอีกรอบหนึ่งได้ ฮึบ ฮึบผมได้ artifact แล้ว ไอ้แล้วกูจะโดดกลับมาตายทำไมวะเนี่ย เจ้านกน้อยลองลอยโพยบินเอาละครับคุณผู้ชมครับเราก็มาอยู่ที่บ้านน้องเขานะสรุปก็คือตกลงกับน้องเขาว่าเราจะไปจับนกยักษ์เลยนะ เราไม่สามารถที่จะเก็บ artifact ได้ กูเราสงสารน้องเขาจริงๆที่ต้องมาคอยรับภาระอย่างกู อันนี้เราก็จะไปจับนกยักษ์กันนะครับซึ่งก็อาจจะเป็นนกยักษ์ตัวที่เราเห็นนะเดี๋ยวผมจะให้แอดมินนี่มาอัพเวลให้นะ เอ้ยเจอแล้วน้อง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  น้องมันไปนู่นแล้วทางนั้นแหละทางนั้นแหละเจอแล้วเจอแล้วเอาตัวนั้นแหละน้องเอาตัวนั้นแหละ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้จับแล้วนะคุณผู้ชมมันไม่เห็นจริงๆว่ะเนาะเดี๋ยวเรากลับบ้านไปที่บ้านน้องเขาแล้วพอนั่นเดี๋ยวเรา request สัตว์แล้วก็บินกลับไปบ้านเราเลยก็ได้เนาะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็อาจจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมคลิปนี้ไว้มาติดตามกันใหม่ใน EP ต่อไปนะ ความพยายามนะครับผมกับน้องเขาก็ได้เจอนกยักษ์ควีเซลไปที่แล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงไอ้เสียเวลากูยิงแม่งเลย กูหาแบบหานานมากนะคุณผู้ชมเอ้ยน้องสวยมากสวยมากพี่ซึ้งในพระคุณพี่ซึ้งในพระทัยพระทัยของน้องน้ำใจของน้องนี่มันช่างงามหยดย้อยจริงๆน้องบินไปเลยนี่นะครับผมถ้าเกิดเรา มีคนขี่ทาเจเบล่าให้มันก็จะสบายอย่างนี้นะผมบอกเลยว่าโคตรสะดวกสะดวกสบายมึงมาดิมึงมาดิสวยมากน้องทำเลดีทำเลดีกำลังสวยเลยกำลังสวยเลย พี่นึกว่าจะได้ปิดคลิปแบบไม่มีเจ้านกยักษ์ควีนเซลแล้วนะเฮ้ยมึงโดนไปมึงสลบยากจังเลยวะกูยิงโดนแต่นกน้องเขาดีกว่า เอ้ยโดนสักทีเรียบร้อยครับโอ้โห ในที่สุดเราก็จับนกยักษ์เดี๋ยวเดี๋ยวมันล่วงลงไปไหนวะอย่าบอกนะว่าล่วงลงไปในป่าอเมซอน อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะมันล่วงลงไปไหนอ๋ออยู่แถวนี้ไม่เป็นไรปลอดภัยอยู่โอ้น้องเดี๋ยวพี่วางเองก็ได้นะจริงๆน้องทำไมทำให้กูทุกอย่างเลยวะ <laughs> โอ้โหล้อมให้เราด้วยนะน้องพี่ว่าเองมันยิ่งกว่าผู้ให้อ่ะเองมันพระเจ้าสำหรับพี่แล้วนะคำว่าเป็นแอดมินส่วนตัวสำหรับพี่นี่มันอาจจะน้อยไปนะ ตอนนี้เราก็แจ้งแอดมินไปแล้วนะครับพอเราจับเสร็จก็คือจะได้สิทธิพิเศษก็คือ1อาทิตย์นะผมจะได้อัพสัตว์1ครั้ง ก็คือถ้าเกิดอัพตอนที่มันสลบอยู่เนี่ยก็คือเราจับเวลประมาณเท่านี้แอดเขาจะจับจะอัพให้เราประมาณเวลเท่าไหร่นี่แหละพอจับเสร็จเวลมันก็จะสูงเลยนะคุณผู้ชมน้องเทนน้องรู้ตัวไหมว่าน้องกำลังเป็น
Okay.
MVP ของช่องเนี้ยน้องแม่งทำเพื่อพี่ทุกอย่างจริงๆว่ะ น้องเหมือนพี่เห็นไอ้เคกำลังมา ใช่ไง มึงเหรอมึงจะมาทำอะไรไอ้เคไอ้เคเฮ้ยน้องน้องน้องช่วยพี่ด้วยพี่โดนงาบอยู่น้องน้องน้อง เฮ้ยกูใช้ ไอ้กระสุนยาสลบนี่ว่ะระหว่างอัพคอยอัดพิษแมงกะพรุนให้ค่ามึนไม่ลดนะครับ ชิปหายแล้วคุณผู้ชม ผมลืมเอาพิษแมงกะพรุนมาว่ะ โอ้เช็ดเช็ดเช็ด เฮ้ยแอดมินให้ว่ะขอบคุณครับแอดขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับแอดโอเคเฮ้ยเฮียเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ฮา อัดยาสลบอัดยาสลบอัดยาสลบโอ้ my god กูมัวแต่แชทเกือบโอ้ my god ชิบหายแอดมินบอกหามึงเอ้ยดีนกไม่ตื่นโอ้ my god ไม่เป็นไรครับตอนนี้เรากำลังกดอยู่นะ ทำไมพิษไม่ขึ้นเลยวะมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมพิษมันไม่ขึ้นเลยวะ หรือมันขึ้นอยู่อ๋อมันขึ้นอยู่แต่ว่าเวลาที่แอดอัดให้นะครับก็คือเหมือนค่าสลบมันจะเรียกได้ว่าคือมันจะเพิ่มนะใช่ปะแล้วทีนี้มันเลยลดลงนะเราเลยจำเป็นที่จะต้องอัดยาสลบเอาไว้ตลอดนะคุณผู้ชม
Okay.
ผมเข้าใจความหมายแอดละคือต้องขออภัยนะคุณผู้ชมที่ผมรู้สึกตัวช้าแล้วก็หัวไม่ค่อยไวนะ เฮ้ยเอามาจากไหนเนี่ย โอ้ได้เนื้อชิ้นใหญ่ด้วยน้องพี่ขอบคุณน้องมากๆนะเอ็งนี่เป็นทุกอย่างสำหรับพี่จริงๆเลยวะ <laughs> เดี๋ยวเราอัดยาคูณ10เลยใช่ไหมเราอัดยาคูณ10ได้เลยใช่ไหม ฮึบอัดเข้าไปโอเคเฮ้ยทำไมขึ้นน้อยจังวะ <laughs> ต้องเข้าใจแหละเฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ขอบคุณมากๆครับเราก็ได้จับนกยักษ์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โห เย้ ขอบคุณน้องเทนนะครับผมที่คอยมาช่วยในตลอดเลยนะแล้วก็ขอบคุณแอดมินด้วยนะครับผมที่มาอัพเลเวลให้เรานะคุณผู้ชมใครที่จับได้แล้วก็สามารถให้แอดเขามาอัพไว้ดี ใครที่จับเสร็จแล้วก็ให้แอดเขามาอัพอย่างนี้ได้เลยนะแอดเขาก็ให้สิทธิพิเศษสำหรับอาทิตย์ละ1คนต่อ1ตัว ไปครับน้องเทนเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่า โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอบคุณน้องเทนมากๆเลยนะที่พาเรามาร่วมสนุกกันในวันนี้นะแล้วก็ได้เจ้านกยักษ์มาด้วยตัวหนึ่งโอ้โหน้องเทนพี่ขอบคุณน้องเทนมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกก็เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับแหมถ้าเจเบล่าสวยจริงๆน้องพี่แมวนกยักษ์แล้วพี่เอาตัวนี้แหละ <laughs> พิงกี้กลับบ้านกับพ่อไหมมึงไม่ใช่พ่อกูนี่ต่างหากพ่อกู <laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ see you later bye ไว้มาติดตามกันใหม่ครับคุณผู้ชม